สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูดลคือเก่าครับผม กับพรานขามครับ มื้อนี้มาเบิ่งผึ้งคือเก่าครับ มีคนชี้เป้านะครับ นี่ครับ อยู่ติดทางเลยครับ นี่ถนนครับ ก็เลยมาเบิ่งครับ เมียขับรถมาเฮ็ดงานเห็นก็เลยบอกว่ามีผึ้งนะครับ ก็เลยขี่รถมาเบิ่ง อู้ ฮังบักอย่างใหญ่ครับพี่น้อง อยู่ติดทางมันลอดสายตาเข้ามาได้จั่งใดครับ หลายมื้อแล้วครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งครับ อยู่ใกล้ทางครับ ต้องมี อยู่ต่ำๆ ต้องมีคนกันเบิ่งรถให้นำครับ อย่ามันลงมาหาคน นำคนขี่รถผ่านนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ เตรียมครบ พรานขามกำลังเตรียมครบครับ เดี๋ยวแล้วๆ ก็จะพาพี่น้องลุยเลยครับ บรรยากาศร้อนๆ หลังเลิกงานแล้วครับผมนี่ 4-5 โมงแลงแล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามชมเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ สิมีน้ำบ่ สิมีตัวอ่อนหรือสิแก่นะครับ เดี๋ยวรอชมเบิ่งนำกันครับผม อีกสักครู่ครับ ครับพี่น้อง ต้นผึ้งครับ นี่ครับผม นี่ฮังครับ ใหญ่อยู่ครับผม เฮาถ่ายทางใต้บ่ค่อยชัดปานใดครับ แต่ต้อง มันอยู่ใกล้ถนนครับ ใช้เวลา ต้องทำเวลาครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้น จุดครบขึ้นเลยครับผม รถก็แล่นครับ รถก็สิผ่านอยู่นี่ ครับพี่น้อง ขึ้นมาทางครับ เบิ่งครับ โอ้โห ยังไงครับ ครับผม อู้ สั่น ใกล้ๆ เลยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องครับ เอา โดนควันแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง โอเค โอ้ กินถอดลายตัวนี้ไหม ว่าแต่ขาวไหม โอ้ โอ้ แก่แล้วพะนะ ฮะ แดงแล้วพะนะ เอาแต่น้ำ ขอน้ำแล้วกันครับ เอาหังไว้ โอ้ แดงจึ่งครึ่ง อยู่โดนเหรอ ฮะ รถอีหยัง เกือบหล่น ปาดเลยก็ได้มั้ง ปาดโลด โอ้ ฮ้างแล้วพี่น้องเอ้ย ได้น้ำจักขวดหนึ่งอยู่หรอวะ แต่ว่าลูกแก่ไปเลยครับ โอเคครับผม ไปลง ปาดไว้ครับ เผื่อมันอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งผลงานผึ้งว่าหั่นก่อน ได้น้ำเล็กน้อยหนึ่งครับ ลงมาแล้ว ได้ทั้งแม่ ได้ทั้งน้ำมานำ ยังสูงหม่องเถอะเนาะ กินเมียงจุๆ โอ้ นี่ครับผม นี่ครับน้ำฮังหวานครับ ได้แม่มาด้วย จักโลกว่าๆ ครับ ครับผม มาฮอด นี่แนวมาเห็นมิ่มฮังหนึ่งครับ โอ้ย ครับพี่น้อง มิ่มครับ ฮังใหญ่ๆ ครับ มิ่มยังฮังใหญ่แต่ครับ โอ้ย เดี๋ยวจะตัดลงให้เบิ่งครับ มันอยู่ต้น บ่แม่นต้นยูคาเด้อครับ มันต้นขี้เหล็กครับ ไปตัดลงให้พี่น้องเบิ่งครับ แป๊บนึงครับพี่น้อง โอ้ ตัดลงมาแล้ว ตัด สวยเลยครับ โอ้ สวยอยู่ นี่ครับเบิ่ง ฮังใหญ่ครับ ตัดก่อน ตัดก่อนครับ ครับพี่น้อง เกือบขาดครับ ฮัง เบิ่งฮังครับ น้ำหวานก็ โอ้โห น้ำหวานก็พอมีครับผม เบิ่ง โอเคครับผม มานานอยู่ ผึ้งฮังหนึ่งครับ มิ่มฮังหนึ่งครับ ค่ำแล้วครับ ตะเว็นก็สิตกดินครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ช่องดลภูวดลครับ หาอยู่หากิน หามิ่มหาผึ้ง ตัวนี้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ